เฮียต้องมีการเทียบคีย์ คีย์ที่เฮียเทียบ ไม่พูดเลยเหรออ่ะทุกคนไม่ต้องไปทุกคน Yo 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 yeah yo sing it the verse yo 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 and yo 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 วันนี้เป็นวันแบบ special occasion ทุกคนอยู่กับผลิตได้ไหมผลิตจะร้องเพลงใหม่ของตัวเอง มันจะไม่มีอะไรแค่ เอ้ย yo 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 ooh ooh baby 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 You want the best when I go twerk girl twerk girl twerk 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 yeah โอเคไอ้ยูอย่าเพิ่งไปไอ้ต้องการพวกอยู่ต่อไปนะครับผมขออนุญาตร้องเพลงไม่พูดหน่อยเหรอครับขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับวันนี้เป็นแบบเดี๋ยวไปประสานกันนะฉันไม่พูดอะไรในรักหวังที่เธอต้องไปจะไม่บอกลากันและหรือยังไงไม่เจอกันนานนะเธอแต่วันที่เราแยกทางกันไปไม่รู้ว่าอะไรทำไมที่เธอต้องทิ้งเธอทำไม่ดีใช่ไหมอยู่เป็นพี่ตรงนี้นะความที่ข้างใจจะพบใครเธอจะหายไปอย่างนั้น แต่ฉันไม่พอเธอเลย ถ้าในวันนั้นพูดกันตรงๆ ให้เข้าใจ ไม่ใช่อยู่ๆ ก็มาหายไปอย่างนี้ ฉันไม่พูดอะไรเลยเหรอ เหตุผลที่เธอต้องไป จะไม่บอกลากันเลยหรือยังไง อยู่ก็หายไป ฝากไว้แค่เพียงความเหงา ปล่อยให้ฉันทำได้แค่เดา ว่ามันเกิดอะไรกับรักของสองเรา แค่อยากรู้เรื่องราววันนั้นมันเกิดอะไร มันยังไม่หายเกินพอจะหายเลย มันเจ็บมันยังกดอยู่ในหัวใจ มันเจ็บที่ความสงสัย ไม่มีคำอำลาสักคำ ที่ในวันนั้นพูดกันตรงๆ ให้เข้าใจ ไม่ใช่อยู่ๆ ก็มาหายไปอย่างนี้ ฉันพูดอะไรเลยเหรอ เหตุผลที่เธอต้องไป จะไม่บอกลากันเลยหรือยังไง อยู่ก็หายไป ฝากไว้แค่เพียงความเหงา ปล่อยให้ฉันทำได้แค่เดา ว่ามันเกิดอะไรกับรักของสองเรา โอ้ แค่อยากรู้เรื่องราววันนั้นมันเกิดอะไร Just tell me why. 'Cause I've been missing you. Baby, just tell me why. 'Cause I've been missing you, girl. Baby, just tell me why. 'Cause I've been missing you, girl. Baby, just tell me why. 'Cause I've been, 'Cause I've been missing you. อย่าเพิ่งไป อยู่ด้วยกัน
กล้องอยู่ไหน
ไหนก็มาละ